เกิดขึ้นครั้งนี้นอกจากรัฐบาลญี่ปุ่นจะได้ส่งอุปกรณ์จําเป็นเข้ามาช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้วนะคะยังได้ส่งผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารจัดการน้ําท่วมมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะเพื่อมาสํารวจและประเมินสถานการณ์ความเสียหายผลกระทบที่เกิดขึ้นครั้งนี้มีผู้เชี่ยวชาญเดินทางมาสองท่านนะคะมาอยู่ในประเทศไทย1สัปดาห์แล้วคะ่ะสำหรับการประเมินเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นผู้เชี่ยวชาญที่เวลาเกิดน้ําท่วมขึ้นในประเทศต่างๆทั่วโลกก็มักจะเดินทางไปนะคะเพื่อดูใน แต่ละพื้นที่และให้คําแนะนําว่าควรที่จะแก้ไขปัญหาอย่างไรวันนี้ผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านที่เดินทางมาครั้งนี้อยู่กับตอบโจทย์แล้วนะคะจะคุยถึงการประเมินสถานการณ์ที่ผ่านมาค่ะก็คือคุณคิมิโอทาเคยะที่ปรึกษาอาวุโสสํานักงานใหญ่ใจกล้านะคะและคุณอาคิระเทราควะผู้อำนวยการสํานักงานจัดการน้ําและภัยพิบัตกิกระทรวงที่ดินของญี่ปุ่นค่ะ ทั้งสองท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มาจากองค์กรเพื่อความร่วมมือระหว่างประเทศของญี่ปุ่นหรือใจก้าค่ะ thank you for joining us I know that you have lots of engagement to do mm hmm. and behind this is your map can you show us and explain to us briefly what's the blue line okay uh, we started from the domestic airport by the helicopter uh, which mobilized by the ASEAN air rat team and as, a, as a, we are the, I am the one of one the members of the air rat team uh, and the san also joined as a JICA expert and we fly, uh, take off from here and go around and go up พ่ชันให้คุณทาเกยะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องน้ำท่วมจากญี่ปุ่นนะคะอธิบายเส้นทางการประเมินด้วยการขึ้นเฮลิคอปเตอร์ค่ะเส้นสีฟ้าที่เห็นในจอคือเส้นทางเฮลิคอปเตอร์ที่อยินไปสำรวจปฐุมธานีไปดูที่อายุทยาปทุมธานีนนคับุรีและกรุงเทพฯีน้ำเคือนือ้ืม And the we, we we try to watch it on both sides uh -huh. and especially watch the uh, inundated area. Yes, mainly. Yeah. So far from what you have seen, what concerned you the most are flooded in Thailand? Yeah. Uh, the area is in sixteen thousand square kilometer area is mm -hmm. flat, flooded. It's yes. a huge volume, but the compared to the Japanese flat it is very slowly slowly growing hm elev is going up and t h slow deal flowing to to the bangkok yes to the downstream you said you you compare with japanese f l o t yes what what's the f l o o d that you refer to คุณทาเกยะบอกว่าพื้นที่น้ําท่วมที่กินบริเวณในพื้นในประเทศไทยตอนนี้16,000ตารางกิโลเมตรนะคะ ถ้าพูดถึงความแตกต่างกับประเทศญี่ปุ่นแล้วที่ญี่ปุ่นเวลาน้ำท่วมมาจะฉับพลันของไทยน้ำค่อยๆเพิ่มระดับสูงขึ้นมีความแตกต่างกัน Usually the river channel is protected by high l e v e and basically in big cities and the water flowing in the river due to high Uh, rainfall, high amount of rainfall, uh, overtop the levee, okay. or sometimes bridge the levee to flow into the uh, residential area, for example. <coughs> and the flowing speed is very high in that sense, because of water in the water uh, in the river channel คุณเทราตะวะผู้เชี่ยวชาญจากกระทรวงที่ดินของญี่ปุ่นนะคะก็ได้อธิบายถึงการไหลของสายน้ำโดยเฉพาะในเมืองใหญ่ถ้าระดับของน้ำสูงขึ้นกว่าระดับของแม่น้ำและถ้าบวกกับภาวะฝนตกนะคะก็จะเป็นภาวะที่น่ากังวลเพราะว่าน้ำอาจจะไหลทะลักเข้าท่วมพื้นที่ Water depth ที่อยู่อาศัย is more than some more area ตอนนี้กำลังพูดถึงเวณฝั่งตะวันออกของกรุงเทพมหานครนะคะ as he said uh, the water flowing into that region is very slowly and very slowly slowly, slowly water uh, goes up <Yes. S 2> so pe people have time to evacuate in the sense in our country พูดถึงความแตกต่างที่เกิดขึ้นนะคะเรื่องภาวะน้ําท่วมในประเทศไทยระดับน้ําค่อยๆสูงขึ้นแต่างกับประเทศญี่ปุ่นที่ระดับน้ําจะมาเร็วและแรงแตก e า n กันใน i เทศในบางประเทศ e นบางประเ i ศในบางปร o เทศใน n s ง i ระ a ทศใ s บางประเใน o เร Yes That's ง e c a u s e ในภาษาของผู้ที่ศึกษาก็คือภาวะน้ำท่วมฉับพลันนะคะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นเป็น flash flood slope of the river channel is เร่งของน้ำจะต่างจากภาวะน้ำท่วมในไทยนะคะที่น้ำค่อยๆเพิ่มระดับสูงขึ้นอย่างช้าๆ Why flood is including some velocity Mm -hmm. Of the flow velocity uh, gave the damage to the areas, people, even people and houses. But the inundation is very slowly, mm -hmm. so just you can walk, walk through the inundated area. Yes. In Japan, we cannot walk. Mm -hmm. That means go to กำลังพูดถึงความแตกต่างกันนะคะสำหรับคุณทาเคยะดิฉันถามว่าที่เขาบอกว่าน้ำท่วมกับภาวะน้ำไหลบ่าต่างกันและเขาบอกว่าของไทยน้นเป็นแค่ภาวะน้ำไหลบ่าเฉยๆตรงนี้อธิบายว่าน้ำท่วมก็คือมากับน้ำที่ไหลอย่างเร็วนะคะความเร่งของน้ำเกิดขึ้นแต่ว่า Inundation หรือว่าภาวะน้ำไหลบ่าน้ำค่อยๆเพิ่มระดับขึ้น In is Bangkok the Take area of โในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครว่าเขะนี่เป็นภาพจากกล้องที่ถ่ายไว้ตอนที่ขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อสำรวจความเสียหายที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา

In Japan, big volume of water causes very dangerous. Mm -hmm. But here in Thailand, if the very <laughs> ja right? so big uh, go down slowly and slowly, slowly. But takes three weeks, go down to Bangkok area, and pass and go back to sea. So you see the good thing that at least people have time for evacuation yes, because not of horizontally it just go vertically. Mm -hmm. In Japan we must evacuate horizontally because flash is coming. So it's very dangerous. <laughs> <But> <laughs> in this case, you only for แต่ว่าค่อยๆไหลบ่าใช่ไหมเขาก็บอกว่าจะคิดอย่างนั้นก็ได้นะคะเพราะว่าที่ญี่ปุ่นจะแตกต่างกันมากถ้าญี่ปุ่นเวลาอพยพก็ต้องวิ่งหนีกินพื้นที่ในวงกว้างแต่ของไทยการอพยพก็หมายถึงอาจจะขึ้นไปอยู่ชั้นสองของบ้านหรือว่าหนีในระดับ vertical ไม่ต้องวิ่งหนีน้ำที่ไหลที่กำลังไล่หลังนะคะแต่คนไทยสามารถขึ้นไปอยู่ในที่สูงและจะหนีน้ำได้ so in that area also coming from from f c m t o one foot or something like increasing the water that's all yes but Bangkok governor mentioned that it could be likely that 50 districts in Bangkok could be flooded do you agree with him Mr Terakawa in the central Bangkok you mean yes h e w h o l b the whole Bangkok e h o l e bucket whole b n g k e k include the outside of yes o u t s i e and i n i d e yeah before t a t should mention h ฉันถึงความเป็นไปได้นะคะจากที่มีการคาดการว่าทุกเขตในพื้นที่กรุงเทพมหานครอาจจะต้องถูกน้ำท่วม คุณเทระกวาบอกว่าจากการประเมินนะคะเมืองไทยโดยเฉพาะพื้นที่ชั้นในมีคันกั้นน้ำตามพระราชดำ a ิซึ่งจะคอยปกป้องพื้นที่ชั้นในอยู่แล้วซึ่งเป็นห t i า p o r ่ a n t า n the นทางที่เหมาะสมในทว่าะสมใเมาะางเมงนทีเะนนมทีเนทน้าในมะีานงะางี่นีใน่ง่ะงงหนที่เหมนะสมในทาง่เหมาะส่ the channel or existing river channel or river uh, uh, river channel itself to go through the uh, sea. โดยการระบายน้ําก็จะมาจากทางตอนเหนือของกรุงเทพมหานครนะคะและค่อยๆระบายน้ําออกไปทางทิศของขันกั้นน้ําตามพระราชดําริเ Mm -hmm. then the flowing water flowing capacity is becoming less. Yes. Mm -hmm. That's mm -hmm. that, <coughs> that is, upper is upper. <laughs> yeah, <coughs> <coughs> and, uh, Historically, the upper region, as I have said, of the upper uh, King's Dyke was used for retiring function. Mm -hmm. The problem, basic problem, <coughs> is the development, new development uh, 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 what started and invaded into this uh, it is is not a good good word I know, but uh, go into the uh, area mm -hmm. which was formerly used for water to let's say stay there. Floodway. Yeah, not floodway, but uh, the base. Uh, <inaudible> <area. inaudible>